อู่ซ่อมความรัก Podcast ละมุน นุ่ม อบอุ่น และอยู่ข้างคุณเสมอ หลายครั้งนะครับที่เรามีเรื่องที่มันกระอักกระอ่วนใจนะครับ หลายครั้งที่คนที่เรารักสักสองคนนะรักกันเองนะครับ แล้วเราเองอยู่ตรงนี้ในฐานะอะไรบางทีก็งงนะครับ วันนี้พี่เข้มจะพาไปอ่านกระทู้พันทิปนะครับ และตอบปัญหาหัวใจไขปัญหาหัวใจกันนะครับ topic ของเราวันนี้มีชื่อว่า ผมควรทำตัวยังไงดีครับ อ่า ก็เป็นกระทู้นะครับที่ชาวพันทิปตั้งขึ้นมานะครับ ลักษณะของกระทู้เนี่ยก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งมาเล่าปัญหาชีวิตนะครับ ปกติแล้วผู้หญิงก็จะมาเล่าปัญหาชีวิตมากกว่าผู้ชาย แต่เคสเนี่ยมีผู้ชายมาเล่าน่าสนใจดี พี่เข้มก็เลยหยิบมาจับ เอ่อ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ที่นี่คือช anel อู่ซ่อมความรักนะครับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์ครับ เราจะเริ่มอ่านกระทู้กันเลยนะครับ คือปกติผมจะพักอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งตลอดช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้ววันหนึ่งเพื่อนก็ได้พาผู้หญิงเข้ามาเจอกับผมบอกว่าคุยคุยกันอยู่ แต่เพื่อนผมอ่ะ มันก็มีคนคุยอยู่เยอะแล้วนะครับ ผมไม่ได้สนใจอะไรก็เฉยๆตามปกติ แต่มีอยู่คืนหนึ่งที่ผมไปกินเหล้าด้วยกันสามคน ก็คือมีผมมีเพื่อนผมแล้วก็มีผู้หญิงของเพื่อนผมนั่นแหละ แต่เพื่อนผมไม่ได้กลับมานอนที่คอนโดด้วย เพราะไปหาสาวอื่น เลยมีแค่ผมกับคนคุยของเพื่อนกลับมาด้วยกัน พอถึงคอนโด ผมก็นอนที่โซฟา แล้วบอกให้คนคุยของเพื่อนไปนอนในห้อง แต่น้องเขาก็ไม่ยอมไปนอน ดันมานอนด้วยกันกับผม และจากนั้นผมก็ได้เกือบมีอะไรกับเธอคนนี้ซึ่งเป็นคนคุยของเพื่อน คือก็แค่กอดจูบกันนะครับ แต่ก็ผมก็คิดว่าไม่ควรเลยไม่ได้ทำ ก็คือไม่ได้ทำเรื่องอื่นใช่ไหม แล้วเวลาก็ผ่านไป ผมกับผู้หญิงคนนี้สนิทกันแล้ว ก็มองเป็นแค่เพื่อนคนนึง และเพื่อนผู้ชายของผมเนี่ยไอตัวดี ก็บอกว่าจะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกเพื่อนกับเรื่องคืนนั้น เพราะคิดว่าไม่ได้เกินเลยอะไรมากมาย แต่พอก่อนปีใหม่ เราก็ไปกินเหล้ากันปกติ กลับมาคอนโด ซึ่งก็กลับมาด้วยกันสามคน ผมก็นอนโซฟาปกติ เพื่อนเข้าไปนอนกับคนคุย พอตื่นเช้ามาคนคุยของเพื่อน กลับมานอนกอดผม ซึ่งผมก็ด้วยความเมา เลยทำเหมือนเดิม จนมันได้เกิดอารมณ์ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นมีเซ็ก เพราะผมไม่มีถุง สุดท้ายเลยนอนกอดกันจนหลับ แล้วเพื่อนผมก็เปิดประตูออกมาเจอ แต่เพื่อนผม ไม่ได้พูดอะไร ทุกคนทำตัวแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนทุกวันนี้คนคุยของเพื่อนได้มาสนิทจนเหมือนเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของผมเลย มีอะไรก็จะคอยโทรมาหา ขอคุยกันจนหลับไปก็มี เพื่อนผมไม่รู้นะครับ ว่าเราแบบแอบคุยกัน แต่ เรื่องที่คุยก็คือเรื่องทั่วไป ผมเลยสงสัยว่าผมควรจะบอกเพื่อนสนิทของผมดีไหม เรื่องของผมกับคนคุยของเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ผมควรปล่อยเก็บไว้เป็นความลับต่อไป หรือผมควรปล่อยไปเก็บมันเป็นความลับต่อไปครับ นี่คือกระทู้นะครับ ทั้งหมดที่คุณเจ้าของกระทู้ตั้งขึ้นมานะครับ พี่แค่ไม่เห็นว่า เฮ้ย มัน มันน่าสนใจดีเว้ย แล้วมันมีสัญญาณอันตรายหลายอย่างนะ แต่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันนะครับ พี่เข้มขอสรุปกระทู้นี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ คือเจ้าของกระทู้กับเพื่อนเนี่ย เอ่อ อยู่กับเพื่อนตลอดเลย เสาร์อาทิตย์นะ และทีนี้ไอ้เพื่อนผู้ชายเนี่ยพา กิ๊กผู้หญิงสาวของมันมาให้รู้จัก ต่อมาไอ้เพื่อนของเราเนี่ยไปหาสาวอื่น เราก็เลยต้องอยู่กับผู้หญิงในลำพังสองต่อสอง และทีนี้เรากับผู้หญิงเนี่ยสนิทกัน เออ เรามองเป็นแค่เพื่อน แต่ประเด็นคือ เออมันเกือบมีอะไรเกินเลยกันหลายครั้งนะ เพราะว่าเมา และไอ้เพื่อนผู้ชายเราก็บอกว่าจะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ซะด้วย ทีนี้ไอ้ พอวันที่เราเมาเนี่ยบังเอิญมากอดกันนะครับ แล้วเพื่อนสนิทของเราก็เปิดประตูออกมาเห็น นะ เห็นเลยเห็นนอนกอดกันก็มีแต่ทุกคนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็มีอะไรโทรหาตลอดนะแต่คุยกันเรื่องทั่วไปนะครับ ซึ่งเพื่อนไม่รู้ อืมนะครับคำถามก็คือ ผมควรจะบอกเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายคนนี้ดีไหม หรือผมควรจะเก็บมันเป็นความลับดี นะอันนี้เป็นคำถามของคุณเจ้าของกระทู้นะครับ ก่อนอื่นที่พี่เข้มจะตอบคำถามนะขออนุญาตยื่นบัตรเสือกครับเพราะพี่เข้มไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และเป็นคนนอกเป็นคนที่สามนะครับ ซึ่งการวิเคราะห์การวิเคราะห์ปัญหาพวกนี้มันไม่ใช่การคุยกันสองคนคือเป็น two way communication ไม่ใช่นะครับ มันอาจจะเป็นกึ่งๆ one way communication หน่อยๆ ดังนั้น เพื่อนๆครับ เพื่อนๆรับฟังคำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความคิดเห็นของพี่เข้ม แบบกว้างๆไปก่อนละกันเนาะคือพี่เข้มจะพยายามไม่เจาะนะครับ และขออนุญาตยื่นบัตรเสือกนะครับ ต้องเสือกทุกครั้งนะที่มีประเด็นนะครับ อย่างแรกเลยพี่เข้มอยากจะให้เรามาเคลียร์กันก่อนนะ clarification ทำให้มันกระจ่าง ข้อแรกเลยคือคุณคิดอะไรกับผู้หญิงคนนี้คุณเคลียร์กับใจตัวเองได้ไหม เคลียร์กับโลกภายในของคุณ เพราะว่าโลกภายในของคุณเนี่ยคุณคุมมันได้ คุณจะรักใครไม่รักใคร คุณจะชอบใครไม่ชอบใคร คุณชัดเจนกับตัวเองได้ไหม ได้ คุณจะอกหักคุณจะ move on คุณทำได้ไหม ทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วย โลกภายในของคุณ ถ้าเขาเสนอคุณไม่สนองสักอย่างไม่มีปัญหาครับ เคลียร์ให้ได้ว่ากับผู้หญิงคนนี้คุณคิดอะไรกับเขา เป็นแค่เพื่อนหรือจะเป็นแฟน ข้อที่สอง เพื่อนคุณจะเจ้าชู้หรือไม่ใช่เจ้าชู้ไม่ใช่เรื่องของเรา ผู้ชายคนนี้นะเพื่อนสนิทของเราคนนี้ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของคอนโดด้วยเพราะเราไปอาศัยเขาอยู่เพราะว่าคุณนอนโซฟาใช่ไหม เขาพาผู้หญิงมาด้วยและผู้หญิงคนนี้มาในฐานะของกิ๊กเขา นะ ผู้หญิงคนนี้จะเลือกคบกับผู้ชายเจ้าชู้ก็ถือว่าเธอได้เลือกเอง หรือผู้หญิงคนนี้จะเลือกตัดใจไปอยู่กับคนอื่นเธอก็เลือกเอง ซึ่งเรื่องพวกนี้ผู้หญิงก็ ตัดสินใจเองไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ถ้าผู้หญิงเลือกเราเราก็ต้องตัดถ้าเราจะไม่เอาถ้าเราจะเอาเราก็มีเรื่องกับเพื่อน ก็ตัดสินใจเองนะครับซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ถามว่าแนะนำทางไหนพี่เข้มไม่ค่อยแนะนำให้ไปต่อกับผู้หญิงคนนี้นะเดี๋ยวจะบอกต่อว่ามันคืออะไรนะครับ ข้อที่สามคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ แฟนเพื่อนกับผู้ชายเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรู ซึ่งบางทีมันมาคู่กัน มันอาจจะมาคู่กันหรือว่ามันอาจจะอยู่กันสามคนได้ซึ่งไม่มีบางบ้านทำแต่พี่เข้มก็ถามว่าแนะนำไหมก็ไม่แนะนำนะครับก็มันมันก็จะยุ่งยากนิดนึงแต่ถ้าเพื่อนคุณโอเคผู้หญิงโอเคมันอาจจะโอเค แต่คุณก็ต้องระวังโลกด้วยเพราะเพื่อนคุณก็ไม่เบา ตัดสินใจเอง ข้อต่อไปคือ เอ่อ คุณแอบคุยกัน แล้วผู้ชายเพื่อนคุณไม่รู้ ใช่ไหม ประเด็นหลักคือ คุณรู้ได้ไงว่าเพื่อนคุณไม่รู้ เขาเปิดประตูมาเจอคุณนอนกอดกันเขา รู้หรือไม่รู้ คุณคิดว่าเขารู้หรือไม่รู้ปัจจุบันคุณคิดว่าเขาไม่รู้คุณแน่ใจได้ยังไงว่าไอ้ที่คุยคุยกันแชทแชทกันเนี่ย เขาไม่รู้ หรือเขา แค่ทำไปเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลองคิดดูนะ ลองเคลียร์เคลียร์ให้กระจ่างแต่เรื่องนี้จริงๆคุณไม่ต้องมาคิดประเด็นนี้ก็ได้นะประเด็นนี้คุณสามารถข้ามได้ว่าเพื่อนคุณรู้หรือไม่รู้แต่ต่อไปนี้คุณจะออก action ยังไงจะวางตัวยังไงเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่ง ข้อต่อไปครับ คุณบอกว่าคุณไม่มีอะไรกันเพราะว่าไม่มีถุงใช่ไหมบรรทัดไหนที่พี่เข้มอ่านเมื่อกี้นี้ อาจจะอ่านเลยๆไปนะบอกว่าเออเพราะผมไม่มีถุงสุดท้ายก็นอนกอดกันจนหลับ เออตรงนั้นแหละไม่รู้พี่เข้มอ่านข้ามไปหรือเปล่านะครับ แล้วถ้าคุณมีถุงล่ะ <laughs> คืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้น คุณหรือคุณจะบอกว่ามันเป็นเพราะเหล้า มันเป็นเพราะเหล้าก็ได้นะแต่ว่าคุณเป็นผู้อาศัยเขานะ ถ้าคุณแบบมีเหตุการณ์แบบเนี้ย มันเตือนคุณแล้วว่ามันจะเกิดอันตรายและคุณเองก็รู้ว่ามันจะเกิดอันตราย คุณจะอยู่กับเพื่อนสองคนเนี้ย คุณควรดื่มหรือเปล่า ตรงนี้คุณควรคิด คุณคิดว่าคุณควรดื่มหรือเปล่าถ้าคุณควรดื่มคุณเสี่ยงอันตราย คุณยอมเห็นตัวเองในสภาวะเสี่ยงอันตรายหรือเปล่า หรือ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่ดื่ม ซึ่งจริงๆมันปลอดภัยกว่า นะ เพราะว่าคุณต้องอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือคุณเลือกที่จะเดินออกมาเลย กับเพื่อนผู้หญิงกับเพื่อนผู้ชายก็ตัดแม่งให้หมดเลยนะ ก็อาจจะคุยกันได้ปกติ เรื่องผู้หญิงคุณก็ค่อยๆเฟด ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ใจคุณอยากให้จบแบบไหน ไม่เป็นไร ยังคิดไม่ออก ฟังต่อนะครับ สิ่งที่คุณควรรู้และทรัพยากรที่คุณควรมี ข้อที่หนึ่ง ผู้หญิงหลายคนนะครับ แสวงหาการเอาอกเอาใจ ดังนั้นการคุยอะไรพวกนี้มันเกิด spark ได้ และมันเกิดความรักได้ สามเหลี่ยมความรักนะครับ มันมี passion intimacy และ commitment สำหรับบางคนมี passion ผู้หญิงคนนี้มี passion กับคุณไหมมี เพราะว่ามานอนด้วยมานัวเนียด้วยเนี่ย ก็แสดงอาการ heat เหมือนแมว heat อะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็คนผู้หญิงคนนี้มี passion กับคุณนะครับ ข้อที่สองคือผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างมี intimacy ที่ผูกติดใจกับคุณ เพราะคุยกันจนหลับไปเลยเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าให้เวลากับคุณพอสมควรนะครับ ดังนั้นผู้หญิงคนนี้อันตรายกับความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรกับเธอ คุณก็ควรนิ่ง ไม่ใช่มาคิดว่าควรบอกเพื่อนหรือไปต่อหรือพอแค่นี้เพื่อนคุณบางทีรู้อยู่แล้ว แต่คุณเองนั่นแหละที่ต้องออกมา หรือจะยังไง หรือจะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันนะ ข้อที่สอง สิ่งที่คุณควรรู้และทรัพยากรที่คุณควรมีคือ คุณต้องมีความรู้นะ ทรัพยากรข้อนี้เป็นความรู้ของคุณว่า ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยห่วงก้างเป็นนะ คนพวกนี้มันมี มันมีคนบางประเภทที่ห่วงก้าง อ้าวมันมีคนบางประเภทที่เอาผู้หญิงมาแล้วก็แบ่งเพื่อน มีนะ มี แต่ผู้ชายคนนี้ที่เป็นเพื่อนคุณนะเขาเดินเข้ามาบอกคุณแล้วว่าคนนี้เขาจะจริงจังนะครับ ดังนั้น เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ไม่เกี่ยว แต่ผู้หญิงคนนี้คือตัวหลักของเขาและเขาบอกคุณนะครับ ข้อที่สาม ผู้หญิงบางคนใช้ชีวิตเปลือง ผู้ชายก็ด้วย คือบางคนก็โอ๊ยสนุกอะเสนอสนองตรงกัน เอามัน เอา เอาเลย อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะมีนะครับ แต่ผู้หญิงแบบนี้คุณต้องการเป็นแม่ของลูกหรือเปล่า เพราะบางคนเคารพนะ บอกว่าปกติอะก็มีอะไรก็โอเคเป็นแม่ของลูกได้ แต่บางคนก็ไม่เอาถือ คุณถือหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยคุณจะรับได้ไหมในสภาพนี้ ถ้าเกิดว่าเขาแบบไปมีอะไรคนอื่น แต่ในกรณีนี้พี่เข้มจะให้คำปรึกษาไปในเชิงที่ว่า คุณไม่ได้เอาผู้หญิงคนนี้นะ เพราะคุณบอกว่าคุณคิดแค่เพื่อน ถ้าคุณเคลียร์กับตัวเองว่าคุณคิดแค่เพื่อน แล้วคุณอธิบายแบบนี้ พี่เข้มจะให้คำปรึกษาไปในเชิงนี้นะครับ ข้อต่อไปสิ่งที่คุณควรรู้นะครับ คนบางคนคบเล่นๆได้ เอาเล่นๆได้ เพราะเสนอสนองมันตรงกันได้ แต่เอามาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกไม่ได้นะ ก็เหมือนข้อเมื่อกี้ เพราะบางคนใช้ชีวิตเปลืองนะครับ ป้องกันด้วยล่ะ ข้อต่อไป คนที่ดีจะต้องเข้าตามตอกออกตามประตูครับ เขาจะมีความโปร่งใส นั้นรวมถึงสามคนเลย พี่เข้มไม่ได้พูดแบบแค่ตัวคุณหรือว่ากับผู้หญิงนะ ตัวคุณเองคุณก็ต้องมองตัวเองด้วย ตัวคุณเองเข้าตามตอกออกตามประตูหรือยัง มีความโปร่งใสไหมกับความรักนี้ มันต้องโรแบบซ่อนๆ มันโปร่งใส มันไม่โปร่งใส อะไรที่มันขมุกขมัวเนี่ย ตีเรดแฟกได้เลย วางไอ้ธงแดงอะแปลว่าอะไร สัญญาณอันตรายได้เลย ความรักนี้ค่อนข้างมีอะไรอันตรายหลายอย่างนะครับ ดังนั้นถ้าคุณจะพอแค่นี้นะ พี่เข้มจะเริ่มให้คำปรึกษาละ ความสำคัญ เขาสำคัญแค่ไหนเพื่อน เพื่อนผู้หญิงคนนี้ ที่เราจะต้องไปต่อที่เราจะต้องเป็นเพื่อนด้วย ถ้าคุณจะไปต่อคุณต้องสำเนียกเอาไว้ด้วยว่าวันหนึ่ง มากกว่าวันหนึ่งด้วย วัน <laughs> หลายวัน คุณเคยเกือบพลาด เผลอ เผลอเมา แล้ว เอ่อ กระโจยอาละวาดไปหลายครั้ง <laughs> นะ มีอารมณ์ด้วยเราอะ ถ้าคุณจะระวังเรื่องการดื่มกิน ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นี้ ป้องกันตัวให้ดี เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเป็นศัตรูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อืม ข้อที่สองเลย คือถ้าคุณจะพอแค่นี้นะครับ คุณต้องรู้เลยว่า คุณต้องเลิกคิดวน เลิกคิดวนเรื่องผู้หญิงคนนี้ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปคิดเรื่องใครสักคนหนึ่งคิดซ้ำวนซ้ำวนนะครับ เหมือนเราเด็ดกุหลาบ รักไม่รัก รักไม่รัก เอ๊ะตกลงเขาก็อยู่กับเพื่อนเรา หรือว่าเขาจะมองเรานะครับ เดี๋ยวคุณจะรักเขาเอง ไม่ต้องกลัวนะ แล้วคุณก็จะแบบงงๆกับชีวิตนะครับ เพราะคุณคิดซ้ำวนเรื่องของเธอ แล้วก็มีความหวังว่าเธอจะสนใจคุณ จะได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ความรักในใจคุณมันมีโอกาสเกิด ถ้าคุณมั่นใจว่ารักคุณไม่ได้เกิดไม่ได้อะไรเนี่ย ถ้าคุณคิดจะจบ ซึ่งก็เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่แนะนำนะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆปลีกตัวเองออกมา หายไปจากทั้งสองคนเลยก็ได้ ทำไมคอนโดนี่ในโลกนี้มีคอนโดเดียวหรือเปล่า แต่คุณอาจจะขาดเรื่องทุนทรัพย์ที่ต้องอยู่ตรงนี้ พี่เข้มก็อยากจะเตือนว่ามันระวัง อะไรที่ save ชีวิตได้คุณก็ save อย่า save cost จนลืม save ชีวิตนะครับ ค่อยๆปลีกตัวออกมานะ แต่ก็ เอ่อ ค่อยๆห่างไปเลยก็ได้ แล้วตัดไปเลย สักพักหนึ่งก็ถามอะไรไม่ต้องตอบ เพราะไม่อยากตอบแล้ว ค่อยๆห่างออกมา มันเป็นวิธี soft landing หรืออยาก hard landing ก็บล็อกแม่งไปเลยนะ ผู้หญิงก็จะมาฮีทอะไรใส่ให้เราดูก็ไม่ต้องไปสนองเขานะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาใหม่ ก็มีใหม่ได้ แต่ไม่แนะนำให้เอาคนใหม่มาแทนคนเก่านะ มาแทนผู้หญิงคนนี้หรืออะไรเงี้ย เพราะควงว่าแบบจะต้องมี ไม่แนะนำ เพราะอะไร เพราะว่ามือที่สาม คนที่สามเนี่ย ไม่ควรจะมาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นตัวสำรอง สแปร์ให้กับเราด้วยเหมือนกัน ถ้าเราทำแบบนั้นเราอาจจะมีความนับถือตัวเองที่ต่ำลงก็ได้ คุณสามารถศึกษาใจคนใหม่ๆได้ แต่ว่าไม่ควรจะรีบคอมมิตเพื่อที่จะเอามาแทนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ข้อต่อไปคือคุณต้องแสดงจุดยืนให้ชัดเจน ก็คุณจะโสดคุณจะเป็นเพื่อนนะ ก็เป็นเพื่อน นอนกอดกันโอ๊ยไม่ได้นะผมเป็นเพื่อนเมาเนี่ยไปเลยไปเลยมึงไปอาบน้ำ เป็นเพื่อนกันก็คุยกันแบบนี้ได้ไม่ใช่หรอ แต่ทีนี้พี่เข้มไม่แนะนำคือคุณยังไงคุณควรออกมานะครับ คุณต้องตระหนักรู้นะว่าคุณเป็นของมีค่า คุณทำสิ่งที่มีค่า คุณตระหนักรู้ด้วยว่าสิ่งที่คุณทำนั้นสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและสังคม หมายถึงว่าไปหาอะไรใหม่ๆทำนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไปนอนกอดผู้หญิงคนนี้มีค่านะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไปหาอะไรใหม่ๆทำ สร้างคุณค่าให้ตัวเอง เพิ่ม self-esteem ให้ตัวเองนะครับ เพิ่มความสามารถให้ตัวเอง จะเป็นทักษะอะไรก็ได้ เล่นดนตรีกีฬา ภาษาได้หมดเลย เรียนก็ได้ เรียนให้เก่งๆ หรือถ้าไม่เรียนเก่งงาน งานหลักไม่ดี งานอดิเรกก็ต้องโดดเด่น เพราะงานอดิเรกบางวันมันก็จะกลายเป็นงานหลักของเราได้ สักวันหนึ่งถ้าเราทำมันได้เต็มที่ แล้วถึงเวลานั้นผู้หญิงจะเข้ามาหาคุณเยอะแยะ แต่ดูสถานะตรงนี้คือเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าคุณเป็นเบหรือเปล่า แต่ว่าคุณไปอาศัยเขาอยู่ คุณต้องอย่าลืมว่าคุณเป็นผู้อาศัยนะ ถ้าคุณเลือกต่างจากนี้ได้ไหม ไม่ว่ากันนะครับ แต่อย่างที่พี่เข้มบอกว่ามันเสี่ยง เพราะผู้ชายคนนี้เขาอาจจะรับไม่ได้ เพื่อนคุณน่ะ แล้วคุณสนิทกับเพื่อนคุณแค่ไหน คุณไม่ได้พูดกับเพื่อนคุณตรงๆ แต่ว่าคุณมาถามคนในกระทู้ ซึ่งจริงๆแล้วไปพูดอะไรเงี้ยมันก็เสี่ยงนะครับ เพราะผู้ชายเวลาโมโหหึงบางทีมันก็รุนแรง มันไม่เกี่ยวว่าเขาเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ มันไม่ได้แปลว่าเขามีมากแล้วเขาจะไม่หวงสิ่งที่มีค่า สมมติว่าคุณมีเครื่องเพชรสิบอย่าง อยู่ดีๆเพื่อนมาแฮปไปอย่างหนึ่ง เพราะมีตรรกะว่าก็ก็มึงก็มีเยอะแล้ว รู้สึกยังไง แบบเดียวกันนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อจริงๆ ระวังกระสุนด้วยนะครับ ตีนใครตีนมัน ระวังกระสุนกันเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ลากันไปนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ อยู่กับช anel ของเรานะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปนะเพื่อนๆแล้วเจอกันนะครับ สวัสดี สวัสดี